สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอีกแล้วนะคะ ในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะสำหรับวันนี้นะคะอิงจะมาสาธิตเมนูแคบหมูผัดเม็ดมะม่วงค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ รสชาติจะคล้ายๆกับไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนนะคะ เราจะไม่ใช้ไก่ เราจะใช้เป็นแคบหมูแทนนะคะ รับรองว่าจะได้รับรสชาติที่อร่อยไปอีกแบบแน่นอนค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ส่วนผสมเมนูแคบหมูผัดเม็ดมะม่วง แคบหมู หอมใหญ่ซอย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ พริกแห้งหั่นท่อน กระเทียมสับ ต้นหอมหั่นท่อน น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล และน้ำมันพืช ส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะค่ะสำหรับขั้นตอนแรกของการทำแคบหมูผัดเม็ดมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ผัดกระเทียม น้ำมันเราก็อาจจะรอให้ร้อนสักนิดนึงนะคะพอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมลงไปผัดนะคะแล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่นะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งนะคะ เราจะใช้ไฟกลางๆนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงมาก โอเคค่ะ ตอนนี้อิงก็ได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แคบหมูลงไปเลยเราก็จะปรุงรสนะคะด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะผัดเร็วๆสักนิดนึงนะคะ เพราะว่า เงี้ยแคบหมูมันอาจจะเหนียวได้ หลังจากนั้นเราก็นำเม็ดมะม่วงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมหั่นท่อนนะคะ ใส่ลงไปเลย เมื่อเราผัดเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะปิดไฟแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ แล้วก็ตัก ใส่จานลงไปเลยทีเดียว ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูแคบหมูผัดเม็ดมะม่วงของเรานะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าหน้าตาเนี่ยน่าทานไม่แพ้กับไก่ผัดเม็ดมะม่วงเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดที่อยากทราบสูตรและวิธีการทำอย่างละเอียด สามารถเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ food travel dot ที วี ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ